ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองคูคต ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ได้จัดการประชุมสภาเทศบาลเมืองคูคต สมัยวิสามัญครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางสุภารมณ์โลทกะ นายกเทศมนตรีเมืองคูคต พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองคูคต คณะผู้บริหารสภาเทศบาลเมืองคูคต และคณะกรรมการชุมชน ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองคูคตเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ด้านนายวีรพจน์ป่านนุ่ม รองนายกเทศมนตรีเมืองคูคต กล่าวว่าด้วยเทศบาลเมืองคูคตมีความจำเป็นที่จะต้องเสนอญัตติขออนุมัติจ่ายเงินสะสม เพื่อจัดหาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ตามประกาศจังหวัดปทุมธานี เรื่องมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อเป็นการป้องกันและยับยั้งการติดเชื้อและสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้กับประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองคูคต จึงจำเป็นต้องดำเนินการจัดหาวัคซีนและวัสดุอุปกรณ์ในการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อฉีดให้กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองคูคตประมาณ สี่หมื่นสี่พัน คน ต้องใช้หารวมประมาณ สี่สิบสี่ ล้านบาท จึงได้มีการประชุมในครั้งนี้เพื่อพิจารณาอนุมัติจ่ายเงินสะสมเพื่อดำเนินการจัดซื้อตามระเบียบการต่อไป
ตอนนี้ทางรัฐบาลถ้าเขาเปิดไฟเขียวให้กับทาง เทศบาลเมืองคูคตของเราว่าเราจะทำยังไงถึงจะเอาเงินตัวนี้ออกมาใช้เพื่อให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองคูคตของเราพอดีเรามีเงินจ่ายขาดสะสมนะครับที่อยู่ประมาณ หกร้อยกว่าล้านนะครับเราก็เลยสามารถเอาออกมาใช้เพื่อให้กับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลเมืองคูคตของเราเพราะว่าเป็นเงินที่เราเอามาใช้มันยากเย็นแสนเข็ญนะครับเพราะว่าต้องใช้แบบงบเร่งด่วนนะครับเราถึงเอามาใช้ได้ฉะนั้น จึงได้เรียนท่านนายกว่าเราจะขอใช้เงิน จ่ายขาดสะสมนี้เอามาเพื่อซื้อวัคซีน ฉีดให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวคูคตของเราท่านนายกก็เลยบอกว่าลองดูถ้าหาก มีที่ไหนก็ทำหรือมีนั่นก็เสนอยติเข้าสภาเพื่อประชุมเรียกประชุมสภา ต่อไปครับ เวลาไปไหนมาไหนกรุณาใส่แมส แล้วก็เข้าบ้านอาบน้ำล้างตัวสระผมล้างมือทุกครั้งนะครับช่วยเตือนลูกหลานของท่านด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีนะครับจากเทศบาลเมืองคูคตครับ
ในนามของประธานชุมชนทั้งหมดในในในเมืองคูคตเนี่ยนะคะก็ขอขอบพระคุณที่ท่านนายกได้จัดสรรงบประมาณตรงนี้นะคะมาซื้อวัคซีนโคโรนา สิบเก้า ให้วัคซีนไวรัสโคโรนา สิบเก้า ให้พวกเรานะคะเพราะว่าในขณะนี้ก็ได้ข่าวมาว่าทางปทุมเนี่ยก็มีการแพร่ระบาดในในกลุ่มของทั้ง ทั่วๆไปนะคะซึ่งพวกเราเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวกันอยู่แล้วนะคะบางท่านก็อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนระวังตัวกันเองนะคะก็ถือว่าเป็นโชคดีของพวกเรานะคะใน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 ประชาชนในในเขตเมืองคูคตเนี่ย สี่หมื่นสี่พัน คนเนี่ยนะคะตามที่ทราบมาว่าเราจะได้รับการฉีดวัคซีนในเร็วๆนี้นะคะตามงบประมาณที่ท่านนายกได้สนับสนุนมานะคะ